ลัคนาราศีมิถุนตุลาคมนี้วันไหนรวยคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีมิถุน ที่รับชมอยู่ทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ EP นี้ครับอาจารย์เกตเทวาจะมาบอกครับว่าวันไหนของเดือนตุลาคมครับที่เงินจะเข้าที่จะลงทุนได้ที่จะขยับขยายได้นะครับที่จะมีเงินมีทองเข้ามาครับเพราะว่าถ้าเรามีเงินมีทองการใช้ชีวิตของเราจะง่ายขึ้นเหมือนภาพตัวอย่างที่อาจารย์ส่งให้ทุกท่านดูเห็นไหมมันดู happy มีความสุขนะครับเพราะนั้นเมื่อเราอยากจะรู้ว่าจะเป็นวันไหนเนี่ยอาจารย์ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับตามหลักวิชาก็คือต้องไปดูดาวจันทร์ครับเพราะดาวจันทร์เป็นตัวแทนของการเงินของชาวมิถุนครับแล้วก็ไปดูการโคจรว่าไปอยู่ในมุมไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยการโคจรเขาจะไวมากเลยนะครับเปลี่ยนทุก2วันครึ่งนะครับเพราะนั้นทำอะไรต้องรวดเร็วฉับไวนะครับแล้วก็ต้องมีอารมณ์จิตวิญญาณตามนี้ด้วยครับจะเป็นการเปิดประตูเงินของเรานะครับอ่อนโยนอ่อนหวานใจเย็นมีระเบียบรักสวยรักงามรักความสะอาดมีใจ service mind บริการมีความเป็นมิตรกัลยาณมิตรเมตตาจิตสูงดวงใจเบิกบานเหมือนภาพตัวอย่างเนี่ยครับ เทวดาพระจันทร์เห็นไหม อยู่บนม้าขี่ม้าม้าก็ท่าเท่ๆไม่ใช่ม้าพยศเห็นไหมต้องน่ารักอ่อนหวานสดใสแบบนี้ จะเป็นช่องทางเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์นะครับเพราะนั้นต้องทำอย่างนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะและทีนี้เราก็จะไปดูนะครับว่าวันไหนที่เงินจะเข้านั่นเองนะครับอาจารย์เริ่มเลยนะครับวันที่8ตุลาคมครับ 5:08 น.นะครับถึง11ตุลาคม 6 โมงเช้าก็คือวันที่9วันที่10เนี่ยเน้นๆเลย2วันนี้เต็มๆดาวการเงินเล็งลัคนาเราเล็งก็แปลว่าอยู่ตรงหน้าไงถ้าขยันคว้าทำสู้ลุยก็มีเกณฑ์จะได้เงินจะขยับขยายจะลงทุนแล้วอยู่ในภพปัตตนิแปลว่าได้จากคนรักคู่ครองหุ้นส่วน partner ลูกค้าก็ไลฟ์สดดิก็ค้าขายสินัดกันไปคุยสิหรือมีหุ้นส่วนก็คุยกับหุ้นส่วนเยอะๆถ้ามีแฟนก็เจรจากับแฟนดีๆหรือแฟนก็อาจจะมีส่วนสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์เราได้นะเพราะฉะนั้นก็ลุยเลย2วันนี้นะ8ถึง11นะครับตามเวลาที่บอกด้วยนะมีลงนาทีด้วยนะละเอียดกันเลยนะไปวางแผนตามนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับอาจารย์มีผู้ติดตามเป็นแสนแล้วใครมีสินค้าอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงตรงนี้ได้นะครับและช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีครับอาจารย์เกตเทวาก็คือคืนกำไรให้กับทุกท่านครับออกงานอีเวนต์ดูดวงนอกสถานที่ฟรีครับเหมือนภาพตัวอย่างที่ดูอยู่เนี่ยไปบรรยายไปพูดบนเวทีเพื่อเรียกลูกค้าให้ท่านให้คนมาซื้อสินค้าท่านมากขึ้นท่านก็ได้กำไรเต็มๆเลยเพราะว่างานนี้ออกฟรีก็คือไปบรรยายดวงของปี 2568 นั่นเองนะครับงั้นเพราะฉะนั้นใครที่อยากให้อาจารย์ออกนะทักมาในไลน์นะ @เกตเทวา65นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าสนใจให้ไปออกอีเวนต์ฟรีค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปตามนั้นนะก็คุยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นออกอีเวนต์ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นรีบจับจองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคิวเต็มนะ ต่อมาครับก็จะเป็นวันที่15ตุลาคมบ่าย 3:13 ถึง17ตุลาคม 17:48 น.ครับดาวการเงินไปอยู่ในเรือนการงานครับแสดงว่าช่วงนี้ทำมาหากินจะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองปิดจ็อบปิดดีลปิดการขายได้ ลุยเลยทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยจะลงทุน จะ investor จะช้อนซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยเราเอาเลยดีแล้วดาวจันทร์ยังมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคมีนารีอุปถัมภ์ทำอะไรให้มีผู้หญิงเป็นสื่อกลางเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพานให้เราประสบความสำเร็จคุยกับผู้หญิงไปเลยใครมีสินค้ากับผู้หญิงก็จะโดดเด่นมาก นะครับแล้วก็ service บริการยิ้มแย้มแจ่มใสห้ามหน้าหงิกหน้างอหน้าเบี้ยวนะครับห้ามเหวี่ยงห้ามวีนจะอดนี่พูดกันอย่างนี้เลยนะแล้วก็เอาไปทำเลยนะลุยในงานครับงานจะพาเราประสบความสำเร็จหรือรวยนั่นเอง แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ17ตุลา 17:49 น.ถึง19ตุลาคม 20:15 น.นะครับก็คือ18 8 19เนี่ยเต็มๆวันเลยดาวการเงินอยู่ในภพลาภะโอ้ยดีงามดีเลิศประเสริฐศรีครับเงินทองไหลมาเทมาเงินมาง่ายมาเรื่อยๆนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเสี่ยงโชคก็ได้ลงทุนก็ได้ขยับขยายไปเจรจาติดต่อลูกค้าเนี่ยดีหมดเลยนะแต่อยู่ในบ้านดาวอังคารต้องทำให้ไวทำให้เร็วต้องการได้กล้าเสีย ใจถึงพึ่งได้เลยนะแล้วนอกจากนั้นดาวจันทร์ยังมีตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงถ้ามันต้องโลดโผนต้องฝ่าฟันก็ทำไปต้องมั่นใจ2จันทร์เป็น11แท้แก่รักทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนายมันก็เจริญก็มีเงินมีทองเข้ามากขึ้นเนี่ยได้ทั้งปทุมเกณฑ์และ มหาจักร หรือดีไม่ดีดวงนี้ได้2เด้งยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวใน2วันนี้อยากให้ทำเยอะๆเรียกว่าดีที่สุดเลยก็ว่าได้เพราะได้2ตำแหน่งไงก็มาแบบเบิ้ลๆนะเพราะนั้นก็รีบลุยรีบทำนะครับเช่นเสี่ยงโชคก็ถูกอีกหรือไปทำมาหากินก็ได้ตังค์อีกหรือทำมาหากินก็ได้เงินแล้วอยู่ดีแฟนให้ตังค์อีกหรืออยู่ดีมีคนอุปถัมภ์เราอีกโอ้จังหวะนี้โดดเด่นนะได้หมดเลยแล้วยิ่งเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยไปทำอะไรใกล้ๆดอกบัวนะครับหรือซื้อดอกบัวถวายพระหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ก็ยิ่งเสริมเป็นสิริมงคลนะได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เว้นไปพักหนึ่งนะครับก็จะมาช่วงนี้ครับ พระจันทร์ทับตัวเลยนะเงินหล่นทับครับ21ตุลาคม 5:41 น.ถึงวันที่24ตุลาคม 4:47 น.ครับ พูดอย่างนี้เลยนะก็ไปวางแผนได้เงินหล่นทับก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะหรือทำอะไรก็ได้เงินหรือให้เน้น service บริการเยอะๆหน่อยจิตใจดี2อยู่ในบ้านดาวพุธพุธก็เจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายไลฟ์สดทำไปเลยทำจากตัวเราเองได้จากความรู้ความสามารถแสดงว่า ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนี่ก็คือตามนี้เหมือนกันนะแต่ประเด็นก็คือ ก็ยังมีบอกได้อีกว่าถ้าดาวจันทร์ของท่านตอนเกิดมีตำแหน่งที่ดีมาก เช่นเป็นเกษตรเป็นราชาโชคเทวีโชคอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอยู่ในมุมดีๆก็จะได้เยอะเข้าไปอีกแต่ถ้าอยู่ในมุมไม่ดีอริมรณวินาศกาลีเนี่ยมันก็จะได้น้อยลดหลั่นกันออกไปเห็นไหมแต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะครับถ้าอยากรู้จริงๆจังๆไม่ยากครับ add ไลน์มานะ @great เทว65แล้วทำตามที่ไลน์บอกจองมาเลยเดี๋ยวจะดูแบบละเอียดให้เลยนะครับว่าดวงนี้มันจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับตรงนี้แต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีควรจะรีบลงมือทำนะครับ นี่เพราะทับตัวเราอยู่นั่นเองตนุก็คือตัวเราครับแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ24 ตุลาคม 4:48 นะครับถึง26 ตุลาคมเที่ยง7 นาทีครับดาวการเงินอยู่ในเรือนกระดุมพระกระดุมพระก็แปลว่าเงินไงก็เป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงมีเงินมีทองจะลงทุน ช่วงวันนี้ทำได้นัดลูกค้านัดวันนี้เลยดีงามไปแล้วมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ทำอะไรอีกอะ service บริการค้าขายเอ๊ะทำไมวันนี้รู้สึกยอดเข้ากระเป๋าเยอะขึ้นบางคนทำนายหน้าอยู่เอ๊ะทำไมวันนี้ขายได้หรือทำไมนายหน้าออนไลน์ affiliate อะไรเนี่ยเอ๊ะทำไมวันนี้ขายได้หลายบ้านก็ดาวมาอย่างนี้ไงเรียกว่าดาวมาดีไงก็แปลว่าถ้าเรารู้ก่อนนะแล้วลงมือทำให้เต็มที่เต็มเหนียว หนักๆเลยทำให้แบบ สุดสุดสุดเล่มที่ประตูอ่ะผมพูดเลย24 ถึง 26นี้ คุณจะรวยมากๆเลยนะครับยินดีด้วยนะแล้วก็จะเว้นไว้ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปได้ดีอีกทีหนึ่งก็ นี่เลยครับช่วงสุดท้ายแล้วครับ28 ตุลาคม 21:55 น.ถึง31 ตุลาคม 9:13 น.ตอนเช้านะครับเพราะอะไรเพราะดาว จันทร์มีตำแหน่งครับดาวการเงินมีตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองไงครับโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาดิเห็นไหมแล้วอยู่ในเรือนพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะพารวยก็ได้หรือไปเกี่ยวข้องทางตรงทางอ้อมได้หมดนะครับถ้าดูจริงๆจังมันต้องมาจองคิวกันจะแนะนำได้มากกว่านี้นะนี่ก็ถ่ายตรงนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ service บริการคนที่บ้านให้เยอะๆดิดีไม่ดีเขาอาจจะให้เงินเราเขาจะให้ลู่ทางให้ช่องทางดีๆกับเราก็ได้อีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ้นเดือนนี้มีเกณฑ์จะรวยนะครับชาวมิถุนนะสิ้นเดือนตุลาแม่ยินดีด้วยจริงๆไปวางแผนตามนี้เลยนะคุณมีเกณฑ์ได้อย่าง มากมายแน่นอนนะครับแม่ใครฟังถึงตรงนี้ก็ฝากขอบพระคุณอย่างสูงนะและปัจจุบันนี้อยากจะฝากนะบางคนกดติดตามกด Subscribe แต่ไม่ได้กดกระดิ่งอันนี้ไม่พอแล้วนะจะไม่ส่งแจ้งเตือนไงกระดิ่งก็คือเนี่ยเวลาทำคลิปเสร็จเนี่ยส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนท่านก็ลงมือทำก่อนดิจะได้รวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดอีกเพราะนั้นกดกระดิ่งด้วยนะครับกดไลค์ คอมเมนต์เลยแสดงความคิดเห็นชอบไหมดีไหมแบบนี้แล้วกดแชร์เยอะๆได้เลย และนอกจากข้างปุ่มกดแชร์ก็มีปุ่ม Super Thanks อีกนะครับ ก็คือกดขอบคุณมาได้ครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วนอกจากนั้นใครอยากทำบุญกับอาจารย์เกตเทวาไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าทำอะไรนะครับแล้วร่วมบุญกันได้ หรือใครอยากจะให้อาจารย์เกตเทวาดูดวงสดๆดูดวงเป็นๆในพื้นดวงเกิดของท่าน ดูแบบไหนค่าครูเท่าไหร่ต้องทำอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชสีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพ ฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ VIP ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราช 16 เศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับ นี่คือชื่อท่านเลยนะครับ จะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับ และนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์ และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับ เนื่องจากช่วงนี้ครับ ดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับ ถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับ 4 พฤศจิกายนครับ โอ้โห เรียกว่าหลายเดือนครับ ถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการบูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์ 16 เศียรครับ ขอให้ท่านเป็นลูกรัก ขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับ ในเรื่องของโชคลาภก็ดี เงินทองก็ดี ทรัพย์สมบัติก็ดีครับ ให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมี ค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับ จะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยม หรือจะปกป้องคุ้มครอง ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรค ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไป เรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับ ไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ @เกตเทวา65นะครับ หรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับ ฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริง แล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับ อาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับ และอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับ ก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ย 499 บาทมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับ ก็รอรับบุญได้เลยนะครับ ขอให้ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับ ประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ